อืมอืม หัวแตก หัวแตกไปอีกหนึ่ง ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินปะ เชี่ยเชี่ยเชี่ยมีคนลงกับกูด้วยสัตว์ โอ้โหเราอยู่โคตรไกลวงเลย อย่าพึ่งนะฮะนั่นอ่ะอย่าพึ่งมาหากูนะ แล้วแม่งอยู่โคตรไกลวงเลย I want car I want car car อยู่ไหน car ที่เป็นรถไม่ใช่ปืน กูจะไปไหนเนี่ย รถก็ไม่มีให้กู กูจะเดินออกนอกแมปไปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย วงกำลังมา กูกำลังจะโดนกินเจอละ หวังว่าไม่ใช่รถพับนะ ไม่ใช่รถพับหรอกไอ้สัตว์ กูเชื่อ กูเชื่อกูมีความเชื่อเหี้ยแต่วงมาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย แมปเหี้ยนี่ขับรถยาก ว้า ไอ้สัตว์ โคตรเซียนไอ้เหี้ย เอาเลสโซนิกเออไอ้ สัตว์เอ้ย ควายโง่ คิดผิดอะไรมาเล่นกับกูขอกระสุนหน่อยนะเพื่อนยาก ขอบคุณมากนะเพื่อนยาก ไอ้สัตว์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 ไม่ยิงกูแล้วไม่ยิงกูละ อื้อหือ เก้าวิ ไปดีกว่าโอ้ มันขึ้นหน้าดีวะ ขับเข้าเลสโซนิกเออไอ้เหี้ย รถก็จะพัง นี่ก็อยู่ที่ไหนนะ โอ้โหไอสัตว์ ไดโนแลนด์ มีคนแน่ๆมีคนแน่ๆ ผมว่ามีคนอะ มีคนแน่ๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้างหน้ากูเลยสัตว์ อืมไอ้เหี้ยควายโง่ เราผิดที่แล้วมึง เชี่ยตรงนี้โล่งจังปะ สัตว์เอ้ยกูวิ่งผิดที่อุ้ย ข้างหน้าเลยอะแต่ไม่รู้ตรงไหนเชี่ยโคตรโล่งเลย เหลือคนสิบเอ็ดคนยัดเข้ ต้องได้ที่หนึ่งดิวะ โหดขนาดนี้
Nope.
เหี้ยขิงชิบหาย
Yes!
เชี่ยยาไอ้สัตว์กูกลัวยาแล้วล่ะ ปุยาตายาย กลัวยามากสุด เก้าคนแล้วฮะ เหี้ยไม่โดนสักเม็ดเลย งานหยาบละกูไม่เห็นกูมั้งนะ เจ็บเจ็บ ใช้ก่อนไอ้เหี้ยก่อนที่จะไม่ได้ใช้ ไหนอยู่วะ
Nope.
เห็นแม่งละ หัวแตกไปดิ อ้าว อ้าว
ฉลองมาดิ winner winner chicken dinner กินไก่กินไก่กินไก่วันนี้กินไก่ เลี้ยงเลยครับเดี๋ยวเรียกเลยจะมาก็มาจะมาก็มา เดี๋ยว